กศน.ตำบลนาอ้อ สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองเลย ตั้งอยู่ที่บ้านหนองมะผาง หมู่ที่ แปด ตำบลนาอ้อ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้น จำนวน เก้า หมู่บ้าน มีครัวเรือน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น หกพันสี่สิบสอง คน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง ดำเนินงานภายใต้การดูแลของนางนงรักพรมจบก ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองเลย มีโครงสร้างบุคลากรประกอบด้วย นางวัฒนาโสธรรมมงคล ครูชำนาญการ นางสาวนฤมลราชพัฒน์ ครูอาสาสมัครหัวหน้ากลุ่มโซนภูสนาว นายวีรชนชัชวาล หัวหน้ากศน.ตำบลนาอ้อ นางสาวอนุสราจันทร์สว่าง ครูกศน.ตำบล และนาย Wuttichai Hodmalee ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเลย และกศน.อำเภอเมืองเลย มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน และรายงานในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่ หนึ่ง และไตรมาสที่ สอง ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินการตามการการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ และปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีช่องทางการเรียนรู้และการสื่อสารกับผู้เรียน จากการใช้สื่อเทคโนโลยีผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Media Book ระดับประถมศึกษา จำนวน สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบหก คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ในภาคเรียนที่ สอง จำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ไม่มีขาดสอบคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เข้าสอบ เอ็น เน็ต ยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กศน.ตำบลนาอ้อ ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ กศนเมืองเลยเกมต้านภัยยาเสพติด กศนปลอดสารเสพติดเพื่อทักษะชีวิต กิจกรรมสอนเสริมเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ กิจกรรมสอนเสริมวิชาภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมสอบอินเน็ต กศนขับขี่ปลอดภัยด้วยวินัยจราจร กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมปลูกฝังความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไทย งานการศึกษาต่อเนื่อง อาชีพเพื่อการมีงานทำ กศนตำบลนาอ้อ ได้จัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง วิชาช่างเชื่อมไฟฟ้า จำนวนหนึ่งกลุ่ม รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตร ยี่สิบ ชั่วโมง จำนวนสองกลุ่ม ได้แก่ การทำพวงกุญแจจากผ้า สองกลุ่ม งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศนตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศนเสริมสร้างชุมชนปลอดสารเสพติด กศนตำบลนาอ้อได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน การอบรมประชาธิปไตย งานการจัดการศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศนตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินการโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเรียนรู้ของหลักเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ในชุมชน ไร่ทานธรรม งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศนตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เป็นนักศึกษากศน กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ที่ร่วมกับห้องสมุด การรับบริจาคหนังสือ สื่อการอ่านต่างๆเพื่อส่งต่อไปยังบ้านหนังสือชุมชน การดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลนาอ้อ กศนตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินการจัดตั้งกศนตำบลเพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงาน และประสานเครือข่ายในการพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบล จัดประชุมคณะกรรมการสสปชต จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยและการเลือกตั้งให้แก่ประชาชน การดำเนินงานศูนย์ดิจิทัลชุมชนประจำตำบลนาอ้อ กศนตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินการจัดตั้งกศนตำบล เป็นศูนย์ให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไวไฟ และส่งเสริมการสร้างร้านค้าออนไลน์ให้แก่นักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่ให้ความสนใจ การดำเนินงานศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลนาอ้อ ได้ดำเนินงานการจัดตั้งกศน.ตำบล เป็นศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยการส่งเสริมนำเทคโนโลยีนำมาปรับใช้กับการเกษตรในเขตพื้นที่ตำบลนาอ้อ นโยบายเร่งด่วน ไวโซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารพิษ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ งานภาคีเครือข่าย บุคลากรกศน.ตำบลนาอ้อ จัดโครงการอบรมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล กิจกรรมให้ความรู้ให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาอ้อ งานที่ได้รับมอบหมาย บุคลากรกศน.ตำบลนาอ้อ ได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.เสริมสร้างชุมชนปลอดสารเสพติด โครงการพัฒนาสังคมชุมชนการอบรมประชาธิปไตย โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ในชุมชน ณ ไร่ทานธรรม โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสมุดเฉลิมราชจังหวัดเลย กศน.เมืองเลยเกมต้านภัยยาเสพติด ณ สนามกีฬาอบต.เมือง กศน.ปลอดสารเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการประกันคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ณ โรงแรมใบบุญเพลส กิจกรรมส่งเสริมเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ณ กศน.ตำบลนาอ้อ กิจกรรมส่งเสริมวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมสอบ เอ็น เน็ต กศน.ขับขี่ปลอดภัยด้วยวินัยจราจร กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม ปลูกฝังความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทย โครงการสรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่ง และไตรมาสที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมบ้านคูตุ้ม อำเภอเชียงคาน กีฬาภูธานีเกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมพิธีบวงสรวงพระบรมราชูนุสาวรีย์รห้า ดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลากลางจังหวัดเลย กีฬากศน.อีสานเกม ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาจังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ บ้านท่ามะนาวหมู่ที่สี่ ตำบลนาอ้อ Best Practice กศนตำบลนาอ้อ การทอผ้าลายพื้นเมือง ลายต้นฝ้าย ลายน้ำเลย และลายดอกฝ้าย และยังเป็นวิทยากรในการให้ความรู้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลนาอ้ออีกด้วย กศนตำบลนาอ้อจะร่วมส่งเสริมและสร้างโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลนาอ้อ ให้มีคุณภาพและยั่งยืนต่อไป